อยากแต่งหน้าออกมาแล้วได้ลุคผิวที่ดูธรรมชาติบางเบาแบบนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ Cosmo บี บี Gold Powder ตัวนี้เป็นแป้งพัฟเนื้อเนียนสูตรบางเบาค่ะ ช่วยเบลอผิวนะคะ และรูขุมขนของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ มีส่วนผสมของทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค และ Mica นะคะ ช่วยเพิ่มความเงาให้กับผิวหน้าของเราอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ เปรียบเทียบระหว่างข้างที่ทากับไม่ได้ทานะคะ ผิวมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ แป้งตัวนี้นะคะ ใช้แล้วเนี่ยช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูมีความเป็นธรรมชาติไม่โบ๊ะไม่หนานะคะ ควบคุมความมันมั่นใจตลอดทั้งวัน ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดด้วยค่า เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกกันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย ลุคผิวบางเบาเป็นธรรมชาติถึงขีดสุดเลยค่ะ บอกเลยว่าเลิศมาก เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าได้ลุคผิวที่ดูบางเบามากๆเลยนะคะ เอาอยู่ทุกลุคเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ กับแป้งพัฟ Cosmo บี บี Gold Powder ตัวนี้นะคะ สาวๆไปลองหาใช้กันดูนะคะ รับรองว่าต้องชอบแน่นอนค่ะ ผิวธรรมชาติถึงขีดสุดเลยค่ะ